ตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะคะ ก็ได้มีการติดต่อมานะคะแต่ไม่ได้ติดต่อโดยตรงเพราะไม่ได้รู้จักกันโดยตรงก็ติดต่อกับคนรอบๆบอกว่าจะเข้ามาพบและวันที่คุณโดมออกข่าวว่าเข้าไปที่พรรคนะคะก็เป็นวันที่พวกเราไม่ได้อยู่ในพรรคกันนะคะก็คุณโดมก็ไปฝากไว้ที่ ยามนะคะก็ได้บอกคนที่ติดต่อมาว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่ ค่อยคุยกันและยืนยันค่ะว่าเรื่องนี้ที่เราทำเนี่ยไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะ เป็นเรื่องที่ สังคมอ่ะ มันจะต้องหยุดมองผู้หญิงเป็นวัตถุละ มันจะต้องเคารพ ซึ่งคุณค่า ของ มนุษย์ไม่ว่าเขาจะเพศใดเป็นผู้หญิงเป็น ผู้มีความหลากหลายทางเพศ เป็นผู้ชายนะเป็นผู้พิการ เป็นเด็ก เราต้องเคารพในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ย เราก็ได้แสดงความจำนงชัดเจนว่าเราได้ดำเนินคดีเพื่อ ให้สังคมตระหนักดีกว่านะคะว่าการมองผู้หญิงเป็นวัตถุเนี่ย มันพศนี้แล้วมันควรจะจบได้แล้วนะคะแล้วก็ ไทยสร้าง